อันดับที่หนึ่งนะครับ ต้องไม่ลังเลครับ
<laughs>
สำคัญที่สุดไม่ใช่ เพราะอะไรรู้เปล่า
เดี๋ยวเราเต็มแล้ว
เพราะว่าในแต่ละรุ่นนะครับ เราไม่ได้รับจำนวนเยอะ นะครับ
แค่ประมาณ30คัน
30 คัน เพราะฉะนั้น สมมุติว่ายกตัวอย่างนะครับยกรถยุค 50นะจริงๆในประเทศไทยเรามีเป็นผมว่าเป็นหมื่นคันนะเป็นพันเป็นหมื่นคันนะ
ใช่ใช่
แต่ว่ามีโอกาสได้มา 30 คันที่จะมาวิ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้อง
รีบตัดสินใจหน่อย
รีบตัดสินใจ อันดับที่ 1 อันดับที่2นะครับผู้ชมที่จะมาเนี่ยก็ประทับใจแน่นอน คุณก็จะมีปฏิสัมพันธ์มีโอกาสได้เล่าเรื่องรถของคุณให้กับผู้ที่สนใจนะครับ ในการเตรียมรถก็ผมคิดว่าเจ้าของแต่ละคนนะมีความสามารถอยู่แล้วในการเตรียมรถนะครับ แต่ไม่อยากให้มองข้ามนะครับ สำหรับผมนะ สำคัญที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของเบรก นะครับ เครื่องดับเนี่ย ไม่มีปัญหา นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเบรกหายเนี่ยครับ อันเนี้ยเรื่องใหญ่นะครับสำหรับผมจะ concern แค่ 2 เรื่องคือเรื่องเบรกกับเรื่องของยางนะครับ พอเราไปรถคลาสสิกใช่ไหมครับ เราจะมีความรู้สึกว่า ยางเราเปลี่ยนมาบางทีเราจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะว่าเราเปลี่ยนมาเมื่อปีไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่เรายังมีความรู้สึกว่ายางของเราเนี่ยยังใหม่อยู่
ดอกยางเยอะ
นะครับ ดอกยางยังเยอะอยู่ ก็
แต่ว่าไม่ได้รู้ว่าแข็งหรือยัง
ใช่อาจจะต้องลองจับดูสักนิดนึงครับว่าดอกยางเราเนี่ยมันยังมีประสิทธิภาพไหมเพราะเราพอเราไปวิ่งใน track นะครับ หนึ่งก็คือมันจะมีเรื่องของลมยางเรื่องของอุณหภูมิ ซึ่งพออุณหภูมิยางสูงขึ้นเนี่ยครับแล้วถ้าเกิดว่ายางของเรามันแข็งเนื้อยางมันหมดสภาพแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้เราบังคับรถได้ยาก ก็สำหรับส่วนตัวผมก็แค่แนะนำฝากไว้2เรื่องนะครับก็เรื่องเบรกกับเรื่องลมยางเดี๋ยวคุณนุ๊กจะเสริมเรื่องอื่นครับผม
อ่าฮะ ผมนอกจากรถคลาสสิกก็จะมีรถ modern คลาสสิกพวกยุค 90 หรือว่ารถสปอร์ตรุ่นใหม่ๆหรือว่าซุปเปอร์ car ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าการเช็ครถโดยทั่วไปภาพรวมของรถอย่างเช่นสมมุติอย่างที่เขาบอกว่าโอเคเข้าศูนย์แล้วเช็คแบบกี่รายการ เช็ครถทั่วไปผมว่าควรทำแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องเข้าศูนย์บริการนะฮะเราก็ list รายการขึ้นมาแล้วก็ไล่เช็คเองก็เป็นพื้นฐานทั่วไปนะครับ เตรียมตัวในสนาม หลักๆคือ safety การแต่งกายนะครับ หมวกกันน็อก เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวรองเท้าหุ้มส้นผ้าใบนะครับแล้วก็ถุงมือถ้ามีเหล่านี้เรื่อง safety เข็มขัดนิรภัยเช็คดูความเรียบร้อยความสามารถในการทำงานของมันนะฮะ3จุดเป็นอย่างน้อยเพราะว่า track day เนี่ยเราไม่ได้ require เหมือนกับไปแข่งรถจริงจัง มันไม่ได้เป็นการแข่งรถจริงจังนะครับเราจะปล่อยทีละคันแล้วก็
กระชับมิตรกระชับมิตร
เป็นนัดกระชับมิตรดูว่าเวลาของใครเป็นยังไงแล้วก็ดูจากเวลาเราแข่งกับตัวเองมากกว่าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับพักผ่อนให้เพียงพอ อุปกรณ์ความปลอดภัยต้องพร้อมรถก็เช็ครถโดยทั่วไปครับ ผมว่า ขนาดนี้เรารู้ประมาณกำลังรถได้กำลังเราได้ เหนื่อยก็หยุดก็ออกก่อนก็ได้ถ้าสมมติว่าเพราะว่าเวลาวิ่งมันจะถือว่านานพอสมควรในช่วงเวลาวิ่งที่เราให้นะครับ ถ้าคิดว่ารถเราโอเครถเราเหนื่อยละหรือไม่ก็เราเหนื่อยละก็เบรกออกมาก่อนได้เวลาแค่รอบหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือมีเวลาหนึ่งรอบก็พอแล้วครับอย่ามองว่ามันเป็นการแข่งขันผมว่า ของรางวัลถ้วยรางวัลเป็นของที่ระลึกที่เราเอาไว้ขิงเล่นกับเพื่อนเท่านั้นเองนะครับหลักๆคือประสบการณ์ที่คุณจะได้แบบที่ ไม่มีโอกาสอื่นที่จะทำได้หรือว่า ไม่มีโอกาสง่ายๆที่จะแบบว่าได้ไปลงแท็กแล้วถ่ายรูปสวยๆ รับรู้ความประทับใจในการขับในสนามระดับโลกแบบนี้ ผมเชื่อว่ามูลค่าของค่าสมัครเนี่ย มันเทียบไม่ได้กับประสบการณ์ที่คุณจะได้เลยเพราะว่าเรียนตามตรงพวกผมเนี่ยรู้เลยว่าต้นทุนในการจัดเนี่ยจริงๆแล้ว มันสูงกว่าที่พวกคุณแค่สมัครแล้วลงไปวิ่งเล่นกันเยอะแต่เราอยากทำเรายอมเหนื่อยทำนะครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะก็คือทางสนามช้างเครื่องดื่มช้างเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเห็นคุณค่าของพวกเราก็เลยให้การสนับสนุนว่าอยากจะให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นแล้วมันส่งเสริมวงการรถคลาสสิกในไทยส่งเสริมวงการรถสปอร์ตในไทยให้มีกิจกรรมทำกิจกรรมดีๆก็อยากให้ไปสนุกกันครับไม่อยากให้พลาด
ไอ้ภาพสวยตรงนี้นะคือไม่ตอนแรกไม่เข้าใจตอนแรกไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าปีที่แล้วผมเอาไป3คันพอเราวิ่งคันที่1แล้วจอดคันที่1กระโดดลงมาวิ่งคันที่2คุ้มค่าคุ้มค่าคืออะไรรู้ป่ะครับภาพสวยมาก <laughs> คือพอรถเก่าๆของเรานะครับพอมันมาอยู่ในสนาม แล้วผมคิดว่าช่างภาพ ที่ไปถ่ายให้เราเนี่ยแต่ละคนนี่เป็นเขาเรียกว่าโปรไฟล์นี่แบบระดับประเทศอ่ะ
ใช่ใช่
ผมไม่คิดนะว่ารถอายุ60ปีของผมอ่ะมันจะมีภาพบนสนามที่แบบ international circuit อ่ะเป็นระดับอินเตอร์ครับแล้วก็
ใช่เป็น เกรดหนึ่ง
โอ้โหแบบว่า
FIA เกรดหนึ่งอย่างเงี้ย
คือเอาว่าผมปริ้นภาพเนี้ยแปะไว้ในโรงรถนะขี้โม้ได้จนรุ่นหลานนะครับ <laughs> ภาพความประทับใจ
<laughs> คือ หลายคนก็ไม่คิดว่าภาพแบบนี้จะเกิดขึ้นในเมืองไทยด้วย
ใช่
คิดว่าแบบภาพนี้น่าจะเกิดขึ้นแต่ในเมืองนอกแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย
อืม
เราอาจจะไม่ต้องลงทุนเดินทางไปเพราะต่อให้เราลงเดินทางไปเมืองนอกได้เราก็เอารถเราไปไม่ได้
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะภาพเรากับรถเราในสนามเนี่ยมันเกิดได้แค่
อืม
โอกาสแค่นี้แหละครับเพราะนั้นไปสนุกกันครับ